สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นคลิป YouTube นะคะ เป็นคลิปในช่อง YouTube ช่องใหม่นะคะ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไว้ด้วยนะคะ เราจะได้มาพบกันในหัวข้อต่อๆไปกันด้วยนะคะ และวันนี้นะคะเรามาดูไพ่ยิปซีกันค่ะ ในหัวข้อที่ ว่าไพ่อยากจะบอกอะไรกับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิป ในคลิปนี้นะคะ ก็จะมีให้เลือกอยู่ 3 กลุ่มนะคะ จากซ้ายไปขวานะคะ เป็นขวดน้ำหอมสวยๆนะคะ ที่ เอามาให้เพื่อนๆเลือกกันเล่นๆนะคะ เพื่อ ให้ดูสวยงามนะคะ แล้วก็ กลุ่มไหนที่ดึงดูดเพื่อนๆมากที่สุด ให้เพื่อนๆเลือกกลุ่มนั้นนะคะ จากซ้ายไปขวานะคะ อันนี้นะคะ 1 2 แล้วก็ 3 นะคะ 1 2 3 ซ้ายไปขวา เดี๋ยวพี่หมอจะให้เวลานะคะ เพื่อนๆ 10 วินาที ได้ใช้เวลา เลือกกองไพ่ที่ดึงดูดมากที่สุดนะคะ โอเคค่ะ เพื่อนๆเลือกกันได้แล้วใช่ไหมคะ กลุ่มที่1นะคะ จากซ้ายไปขวา เพราะฉะนั้นเรามาดู คำทำนายไพ่ของกลุ่มที่1กันก่อนเลยนะคะ ขออนุญาตเก็บ กลุ่มอื่นๆไปก่อนนะคะ โอเคค่ะ เรามาดูคำทำนายไพ่ของเพื่อนๆที่เลือกกลุ่มที่1กันเลยค่ะ เพื่อนๆที่เลือกน้ำหอมขวดนี้นะคะ เรามาดูกันเลยค่ะว่า ไพ่อยากจะบอกอะไรเพื่อนๆบ้างนะคะ ใบแรก 5 ไม้ค่ะ ใบที่2เพื่อนๆได้ King of Cups ใบที่3เพื่อนๆได้ 4ดาบ ความหมายของไพ่ที่ไพ่อยากจะบอกเพื่อนๆกลุ่มแรกนะคะ หรือเพื่อนๆที่เลือกน้ำหอมกลุ่ม ขวดนี้นะคะ ก็คือว่า 5ไม้นะคะ ในเรื่องงานหรือเรื่องส่วนตัว ในช่วงนี้นะคะ อาจจะมีความวุ่นวายเข้ามาบ้าง ความขัดแย้ง ความทะเลาะเบาะแว้ง ความ บาดหมาง การไม่ลงรอยหรือ การ อยู่ด้วยกันอย่างไม่สงบสุขนะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่ทำงาน เรื่องครอบครัว หรือเรื่องเกี่ยวกับเพื่อนฝูง ญาติพี่น้อง คนรอบข้าง คนใกล้ตัว อะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็ King of Cups แต่ว่า ในเรื่องงานนะคะ เพื่อนๆอาจจะได้รับความช่วยเหลือจาก คนที่เป็นผู้ใหญ่หรือว่า มีตำแหน่ง มียศตำแหน่งหรือว่าหน้าที่การงาน มีฐานะที่ดีกว่าเพื่อนๆเข้ามาช่วยเหลือนะคะ แล้วก็ ในอีกกรณีหนึ่งอาจจะได้พบ ความรักกับคนที่อายุมากกว่า กับคนที่มีอายุมากกว่าเพื่อนๆนะคะ แล้วก็เข้ามา ด้วยใจ ที่มีความรักให้เพื่อนๆอย่างจริงใจนะคะ เหมือนนำความรัก ที่จริงใจมาให้อะค่ะ อาจจะต้องมีการเดินทางมาพบเจอหรืออาจจะเจอระหว่างเดินทางก็ได้นะคะ อาจจะเป็นคนที่อยู่ไกลกันต้องเดินทางมาพบกัน ถึงจะได้เจอกันอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็สี่ดาบ อาจจะมีบางเรื่องที่เพื่อนๆอยากจะพักผ่อน อยากจะหยุดพัก อยากจะวางมือไว้ก่อน อยากจะหยุด โครงการ อยากจะหยุดการกระทำ อยากจะหยุดความสัมพันธ์ อาจจะเป็นเรื่องการงานหรือความสัมพันธ์ก็ได้นะคะ ที่ในช่วงนี้เพื่อนๆอาจจะ อยากจะพัก อยากจะวาง ไว้ ชั่วคราว ไม่ได้หมายถึงว่าจะหยุดตลอดไป แต่หมายถึงว่าอยากจะพักไว้ก่อนชั่วคราว อาจจะรู้สึกท้อ อาจจะรู้สึกเหนื่อย ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง ความสัมพันธ์หรือ เรื่องงานใดๆก็ตามอะค่ะ เพื่อนๆอยากจะพัก อยากจะวางมันไว้ก่อน เรื่องที่ไพ่อยากจะบอก เพื่อนๆก็จะมีประมาณนี้นะคะสำหรับเพื่อนๆกลุ่มที่1ก็จะมีทั้งหมดประมาณนี้ ดังนั้นเรามาดูกลุ่มที่2กันต่อเลยนะคะ เก็บกลุ่มแรกก่อนนะคะ โอเคค่ะ เรามาดูกลุ่มที่2กันเลยค่ะ ใบแรกได้4ถ้วยเลยค่ะ ใบที่2เพื่อนๆได้8เหรียญ ใบที่3เพื่อนๆได้ Temperance เรามาดูความหมายของไพ่กันค่ะ 4ถ้วยนะคะ ในช่วงนี้นะคะ เพื่อนๆอาจจะไม่อยาก ถึงจะมีความรักเข้ามาหรือมีคน มา อยากจะมอบความรักให้แต่ว่าเพื่อนๆก็ อาจจะยังไม่อยากมีความรักในช่วงนี้ในตอนนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ อีกเรื่องนึงก็คืออาจจะเป็นอีกประเด็นหนึ่งคือในช่วงนี้เพื่อนๆไม่อยากยุ่งวุ่นวายกับใคร ไม่อยากรับ ฟังหรือรับความคิดเห็นหรือรับความช่วยเหลือใดๆจากใครทั้งสิ้น คือไม่อยากวุ่นวาย ไม่อยากจะไปยุ่งกับใคร ไม่อยากไปขอความช่วยเหลือหรือ ไม่อยากไปเกี่ยวข้องกับใครเลย อยากจะทำทุกอย่างด้วยตัวเองก่อน ในช่วงนี้ไม่อยากจะไปยุ่งไปเกี่ยวกับใครเลย อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็8เหรียญ เพื่อนๆอาจจะได้ทำกิจการหรืองานที่เพื่อนๆอยากจะลงทุน อยากจะเริ่มต้น ทำ เพื่อนๆจะได้ทำในตอนนี้นะคะ ถ้าเป็นงานประจำ เพื่อนๆก็จะ อาจจะได้เริ่มเก็บออมเงิน อาจจะได้เริ่มลงทุน เอาเงินเก็บไปลงทุน เงินเดือนที่ออมไว้ไปลงทุนอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ ใบที่3 Temperance ทุกสิ่งทุกอย่าง ในชีวิตของเพื่อนๆที่เลือกกลุ่มที่2นะคะ จะดีขึ้น จะมีการเปลี่ยนแปลง จะมีการโยกย้าย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน ถ้าใครอยาก อาจจะซื้อบ้านไว้ ก็อาจจะได้โยกย้ายบ้านในช่วงนี้ ถ้าใครอยากย้ายงานใหม่ก็อาจจะได้ย้ายงานในช่วงนี้อะไรประมาณนี้นะคะ และนี่คือ เรื่องทั้งหมดนะคะที่ไพ่อยากจะบอกเพื่อนๆกลุ่มที่2นะคะ เพราะฉะนั้นเรามาดูกลุ่มที่3กันเลยค่ะ เก็บกลุ่มที่2ก่อนนะ เรามาดูเพื่อนๆกลุ่มที่3กันค่ะ ว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ใบแรกของกลุ่มที่3ได้ Six of Wands ใบที่2นะคะได้ Page of Cups ใบที่3เพื่อนๆได้10เหรียญ Six of Wands หรือ6ไม้เท้านะ6ไม้นะคะ เพื่อนๆจะมีความสำเร็จในหน้าที่การงานไม่ว่าจะเป็นงานประจำงานเงินเดือนประจำหรือว่างานกิจการส่วนตัวเพื่อนๆจะ ได้รับ ความสำเร็จ อย่างที่เพื่อนๆตั้งใจเอาไว้อะค่ะ หมายถึงว่าเพื่อนๆได้ตั้งใจมาทั้งหมดในอดีต อยากให้ประสบความสำเร็จ การงานใดๆก็จะประสบความสำเร็จในช่วงนี้นะคะ แล้วก็ใบที่2 Page of Cups เพื่อนๆจะได้ทำในสิ่งที่เพื่อนๆชอบ ในสิ่งที่เพื่อนๆอยากทำ ในสิ่งที่เพื่อนๆรักอาจจะเป็นอาชีพการงานที่อยากทำ ชอบทำเป็นอาชีพที่รักที่จะทำด้วยจะได้เริ่มต้น ทำอาชีพการงานที่ตนเองรักตนเองอยากทำมีใจรักที่จะทำมันอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็อย่างหนึ่ง Page of Cups อาจจะได้เจอความรัก กับคนที่มีอายุน้อยกว่าเพื่อนๆนะคะเป็นอีกประเด็นในเรื่องความรักด้วยนะคะ มีคนที่อายุน้อยกว่าเข้ามา อยากมามอบความรักให้กับเพื่อนๆนะคะในช่วงนี้ด้วยแล้วก็ สุดท้าย10เหรียญ เรื่องการเงินของเพื่อนๆนะคะส่งผลมาจากการงานที่ดี ที่ประสบความสำเร็จการเงินจะดีมากๆค่ะ ถ้าใครมีกิจการส่วนตัว ก็จะแบบมีผลกำไรที่ดีมากๆในช่วงนี้หรือถ้าใครมีเงินเดือนประจำก็อาจจะสามารถเก็บออมเงินได้มากขึ้น หมายถึงว่าอาจจะเก็บ สามารถออมเงินได้มากขึ้นกว่าที่เคยออม หรือใครที่ยังไม่ได้ออมสม่ำเสมอ ก็จะได้ออมเงินมากขึ้น ในช่วงนี้ด้วยนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วก็ครบแล้วนะคะสำหรับ3กลุ่ม 3กลุ่มไพ่ที่เพื่อนๆได้เลือกกันนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่อง YouTube นี้แล้วก็คลิป ทุกๆคลิปไว้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามารับชม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง แล้วก็กดติดตาม กดแชร์ โพสต์ กดไลค์ คลิปทุกๆคลิป แล้วก็ คนที่เข้ามารับชมทุกๆคลิปด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกคนมากๆค่ะ แล้วเรามาพบกันใหม่นะคะในคลิปต่อๆไป ในช่อง YouTube หน้าใหม่นี้นะคะ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วเราจะได้มาพบกัน นะคะ ในตอนต่อๆไป ของช่องด้วยนะคะ ถ้าใครอยากคอมเมนต์ อยากได้หัวข้ออะไร เพิ่มเติม อยากให้ทำหัวข้ออะไรบ้าง อยากสอบถามอะไร อยากดูดวงส่วนตัวก็ทักที่คอมเมนต์มาก่อนได้นะคะ แล้วพี่หมอก็จะเข้าไปอ่านทุกๆคอมเมนต์นะคะ แล้วก็จะพยายามตอบให้ทุกคอมเมนต์เลยนะคะ แล้วเรามาพบกันใหม่ในคลิป ต่อๆไปของช่องนะคะ ขอบพระคุณทุกคนค่ะที่เข้ามารับชม แล้วก็ขอบพระคุณทุกคนที่กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องแล้วนะคะ แล้วก็เรามาพบกันนะคะในคลิป หน้า ขอบพระคุณทุกคนค่ะ